และรุ่นสุดท้ายที่เราจะขี่กันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Ducati Desert X Rally นะครับ ซึ่งเป็น Big Enduro เป็นรถลุยที่ Ducati สร้างมาเพื่อลุยโดยเฉพาะนะครับ แตกต่างจากรหัสเดิมยังไง มีอะไรพิเศษขึ้นมา มีความลุยมากขึ้นยังไง ไปดูกันเลยครับ
Ducati Desert X Rally ปรับปรุงสมรรถนะด้าน Off Road ให้เป็นรถที่ผู้ขับขี่ Off Road ต้องการมากที่สุด โดยใช้ส่วนประกอบที่เอื้อต่อการใช้ในเส้นทาง Off Road มีความแข็งแกร่งเต็มพิกัด เป็นรถที่สร้างมาเพื่อเน้นใช้งานในทาง Off Road ไปจนถึง Extreme Off Road และนี่ก็คือคอนเซปต์ของรุ่นนี้ด้วย เรามาไล่ดูกันเลยนะครับว่า Desert X ที่มี Rally ต่อท้ายเนี่ยมีอะไรใหม่บ้าง เริ่มจากดีไซน์นะครับ โดยรวมต่างจาก Desert X ในรุ่นมาตรฐานนะครับ อย่างแรกคือบังโคลนมีการยกสูงติดตั้งใต้ชุดหน้ากากแบบเดียวกับรถ Enduro สามารถนำไปใส่กับ Desert X รุ่นมาตรฐานได้ด้วยนะครับ มีการ์ดเครื่องยนต์ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์แรงอัดสูง น้ำหนักเบาและมีความทนทานมากกว่าปกติ ลวดลายบนชุดพลาสติกไม่ใช่การพ่นสีนะครับ แต่เป็นการใช้สติกเกอร์เช่นเดียวกับรถ Enduro เป็นสติกเกอร์แบบหนาที่ช่วยป้องกันชิ้นส่วนพลาสติกไปในตัว เมื่อขี่ลุยไปในทาง Off Road เมื่อล้มหรือเกี่ยวอะไรมาก็ไม่ต้องเปลี่ยนชุด body part นะครับ แค่เปลี่ยนชุดสติกเกอร์ก็จบแล้วช่วยประหยัดไปได้อีก เพิ่มชุดกันสะบัดของ Öhlins เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เบาะนั่งสีแดงมีความแคบและยาวสไตล์เดียวกับรถแรลลี่ ตัดด้วยแถบสีดำอย่างลงตัว ด้วยดีไซน์เบาะนั่งแบบนี้เอื้อประโยชน์เมื่อต้องเคลื่อนย้ายร่างกายในการ control รถบ่อยๆ บนทาง Off Road subframe สีแดงเพิ่มความโดดเด่นและดุดัน แป้นเหยียบเบรกและคันเกียร์ใหม่พับได้ลดการหักงอเมื่อขี่ไปชนหินหรืออุปสรรคต่างๆบนทาง Off Road และยังปรับได้ 2 ระดับเพื่อให้เหมาะเมื่อใส่รองเท้าบูท Enduro ขี่รวมถึงการยืนขี่ ไม่ให้ปลายเท้าไปเลียเบรกตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว ช่วงล่างก็อัปเกรดใหม่นะครับ ช็อคอัพหน้า KYB High Spec แบบ Upside Down ขนาด 48 มิลลิเมตรมีช่วงยุบที่ 250 มิลลิเมตรใน Desert X รุ่นมาตรฐานจะมีขนาดโช้คเพียง 46 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีช่วงยุบเพียง 230 มิลลิเมตรช็อคอัพมีเทคโนโลยี Closed Clatic มีการเคลือบพื้นผิวแบบพิเศษทั้งภายนอกและภายในด้วยเทคโนโลยี Kashima Coating และ DLC ช็อคอัพสามารถปรับ Compression และ Rebound ได้ ช็อคอัพหลังเดี่ยว KYB มีลูกสูบขนาด 46 มิลลิเมตรมีระยะยุบที่ 240 มิลลิเมตรต่างจาก Desert X รุ่นมาตรฐานที่จะมีขนาด 40 มิลลิเมตรแล้วก็มีระยะยุบที่ 220 มิลลิเมตรช็อคอัพหลังมีการปรับการไหลของน้ำมันให้เหมาะกับการใช้งานในรูปแบบ Off Road เต็มรูปแบบ และสามารถปรับได้แบบ Fully Adjust ล้อซี่ลวดของ Takasago Excel ล้อหน้าขนาด 21 นิ้ว คูณ 2.15 นิ้ว ล้อหลังขนาด 18 นิ้ว คูณ 4 นิ้ว ดุมหลังอลูมิเนียม ซี่ลวดเหล็กกล้าคาร์บอน ยางติดรถเป็น Pirelli Scorpion Rally STR พร้อมลุย โดยชุดล้อพร้อมยางจะเบากว่าใน Desert X รุ่นมาตรฐานอยู่ 0.5 กิโลกรัม สายน้ำมันเบรกหน้าแยกซ้ายขวา มีบาร์อเนกประสงค์สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมพวก GPS หรือมือถือได้สะดวก มีความสูงเบาะนั่งที่ 910 มิลลิเมตร มี ground clearance ที่ 280 มิลลิเมตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีความจุ 21 ลิตร โดยรวมจะมีน้ำหนักตัวรถรวมของเหลวแล้วที่ 225 กิโลกรัม หนักกว่า Desert X รุ่นมาตรฐาน 2 กิโลกรัม ทีนี้มาดูเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ V-Twin Testastretta มีปริมาตร 937 ซีซี Desmodromic Valve ให้กำลังสูงสุด 110 แรงม้าที่ 9,250 รอบต่อนาที ให้แรงบิดสูงสุด 92 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที มี 6 โหมดขับขี่คือ Sport Touring Urban Wet Enduro และ Rally มีระบบ Cornering ABS มี Ducati Traction Control มี Ducati Wheelie Control และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดถูกปรับให้เหมาะกับการใช้งานบนทางออฟโรด รุ่นนี้ให้หน้าจอเรือนไมล์เป็น TFT สี และจอเป็น High Resolution ด้วยนะครับ ขนาด 5 นิ้ว Multi Function เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ จอ TFT นี้ถูกติดตั้งในแนวตั้งตามสไตล์รถแรลลี่ มีระบบนำทางแบบ Turn by Turn แต่ต้องซื้อเป็นออปชั่นเสริม Ducati Desert X Rally ราคา 869,000 บาท มีเวอร์ชั่นเดียวเหมือนกันทั่วโลก และหลังจากลองขี่นะครับ ซึ่งในการขี่เนี่ยเป็นทางออฟโรดแล้วก็เป็นใน track นะครับ ซึ่งเป็นสนามปิดทั้งคู่นะครับ ในทางออฟโรดผมขี่เพียงสั้นๆนะครับ แต่ผมมีบังฮีมสมชายและกาผู้ที่ร่วมขับขี่ด้วย แล้วก็จะมาให้ความเห็นของ Desert X Rally ด้วยครับ อย่างแรกที่จะบอกเลยคือความสูงของเบาะรถนะครับ สูงมากตามแบบฉบับรถออฟโรดขนาดใหญ่ ด้วยเพราะโช้คอัพหน้ามีความสูงขึ้นมากกว่ารุ่นมาตรฐานด้วย แต่เมื่อขี่ออกไปแล้วเนี่ยรถให้ balance ที่ดีมากเลยนะครับ ลองขี่เลี้ยววนบนทางออฟโรดเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเบาแรงคล่องตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือการขับขี่ก็ตอบสนองไวนะครับ และถ้าอยากขี่สนุกบนทางออฟโรดก็ต้องปิด traction control กันหน่อยครับ ผมขี่ออกจากสนามออฟโรดมาใน track ทางดำบ้างนะครับ Desert X Rally ก็เป็นรถที่ขี่ในทางดำได้ดีเลยทีเดียวครับ ช่วงล่างให้ feeling ที่หนึบหนับ เครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดีเร้าใจแต่ smooth ทำให้ขี่ได้ง่ายขี่สนุกเลี้ยวโค้งได้มันจริงๆครับ ทีนี้มาฟังบังฮีมสมชายและกาอดีตนักแข่งเอนดูโรชื่อดังกันบ้างครับ
ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับบังฮีมนะครับ หลังจากที่บังฮีมได้ลองขี่แล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับ Desert X Rally
เป็นรถที่ขี่สนุกมากฮะไปในทางที่แบบว่าทั้ง on-road และ off-road off-road ยิ่งดีใหญ่เลย
ดีเลยแล้ว
ครับ
เป็น Adventure Touring ใหญ่ๆ แบบนี้ไปได้สบายนะรถออฟ
ไปได้สบายฮะไปได้ลึกด้วยเที่ยวลึกกว่า
อ่าฮะ ลึกด้วย
ฮะ
แล้วที่มันปรับมาใหม่นี่ต่างจากเดิมพอสมควรไหมครับ
มันสูงขึ้นมานิดนึง
อ่าฮะ
สูงขึ้นมานิดเดียวไม่
แล้วช่วงลงช่วงล่างนี่ดีแล้ว
ช่วงล่างเนี่ยขอ confirm เลยว่าดีมาก
ดีมากเลยฮะ
ดีมากเลยฮะ
ทีนี้ถ้าจะขี่ให้โหดให้ดูก็ต้องทักษะคนขี่แล้วด้วยใช่ไหม
มีด้วยฮะแต่รถ
แต่รถมันก็ช่วยได้ละ
ก็ช่วยได้เยอะ ฮะ
ได้ครับบางฮีมก็ขอบคุณบางฮีมมากครับผมสมชายและกาครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
และนั่นเป็นความเห็นจากอดีตนักแข่ง Enduro ดีกรีแชมป์บอกได้ว่าถ้าทักษะการขี่รถออฟโรดดี Desert X Rally สามารถพาไปได้ทุกที่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Ducati Thailand นะครับ ที่เชิญมาร่วมกิจกรรมมันๆแบบนี้ และขอบคุณ Panda Rider สำหรับชุดขี่ Rev It และหมวกกันน็อกคาวเบิร์กครับ
และนั่นก็เป็นรายละเอียดของทั้ง 3 รุ่นใหม่จากดูคาตินะครับซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดด้วย แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามากมายอย่างที่บอกไปแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจดูคาติทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็ไปดูได้ที่โชว์รูมดูคาติทั่วประเทศนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Motor Emotion ก็ขอตัวลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเราได้ขี่รถรุ่นไหนอีกได้ทดสอบรถรุ่นอะไร อย่าลืมติดตามกันครับ สวัสดีครับผม